คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงค่ะการทำลายสถิติต่างๆนะคะของ Blackpink ค่ะ หลังจากปล่อย เอ็ม วี เพลง Ice Cream นะคะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แน่นอนค่ะว่าเท่าที่ดูนะคะตามเรียลไทม์นะจะเห็นได้ว่าค่ะ Blackpink ได้ทำลายสถิติตัวเองนะคะ แล้วก็มีการสร้างสถิติใหม่เกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยนะคะสามารถค่ะทำลายสถิตินะคะ เอ็ม วี สิบ ล้านวิวเร็วที่สุดค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ How You Like That ค่ะทำไว้นะคะที่ สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ แต่ว่า Ice Cream นะคะสามารถทำเวลานะคะเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่านะคะเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะกว่า สี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่งผลนะคะให้ Blackpink ค่ะกลายเป็น Girl Group นะคะที่มียอดวิว สิบ ล้านวิวนะคะเร็วที่สุดณปัจจุบันอีกด้วยค่ะ และนะคะถ้ามองไปถึง ยี่สิบ ล้านวิวเนี่ยก็เร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ย How You Like That ค่ะทำไว้นะคะถึง ห้า ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะ Ice Cream ค่ะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ และเมื่อผ่านไปค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เท่าที่แคปจาก YouTube ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เป็นทางการนะ เพราะว่าแคปจากหน้าจอนะคะ ตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ วันนี้ค่ะ เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ก็มียอดวิวค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านวิวนะคะ แล้วก็ยอดกดไลค์ค่ะ อยู่ที่ หกจุดแปด ล้านไลค์นะคะ และก็มีคอมเมนต์ค่ะ มากถึง สอง ล้านกว่าเลยนะคะ แต่ก็รู้ๆกันอยู่นะ ว่ามันมีสแปมนะคะ ก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ เพลงนี้ก็ยังเจ๋งอยู่ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Ice Cream ค่ะ กลายเป็นเพลงที่มีการ collab นะคะ ร่วมกัน แล้วก็มียอดวิวเยอะที่สุด และก็เร็วที่สุดนะคะ บนแพลตฟอร์มของ YouTube อีกด้วยค่ะ ส่วนทางฝากฝั่งประเทศจีนนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ แม้ว่าพวกเขานะคะจะเล่น YouTube ไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีการดาวน์โหลดนะคะ ผ่าน คิว คิว Music ค่ะ ซึ่งในประเทศจีนนะคะ ก็สามารถผ่าน หกแสน ครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งยอดนี้ค่ะทำให้นะคะ Ice Cream ค่ะ ได้รับการรับรองนะคะ ยอดขายระดับแพลทินัมที่นู่นอีกด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าเอ่อก็ใช้เวลารวดเร็วมากนะ เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ สามสิบสาม ชั่วโมงผ่านมาค่ะ ยอดวิวนะคะ Ice Cream ค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสองหก ล้านวิวนะคะ และก็ยอดกดไลค์ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ล้านไลค์นะคะ ส่วนนะคะ เดี๋ยวทาง YouTube เขาคงจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกจริงๆแล้วเนี่ย Blackpink นะคะ มียอดวิวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนั้นค่ะ แอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ตอนนี้อัปเดตตามนี้ตามเท่าที่เราเห็นนะคะ ผ่านหน้าจอกันไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า